นกนกตะกุนนกนอนนกนอนตอนนี้เฮียเฮ็ยมองคล้องลงบนตะกุนเอาลัดหน้าห้อยมาเลยพร้อมเป็นแล้วตะกุนพร้อมเป็นแล้วมาเรามาเฮานั่นบุญุษโบรานบุญนะบุญอะตะกคนตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วก็จะไปหาเหล่าบังการไปเจาะบางกุ้งบางเมย์ตะกุนนะกุ้งบางเมย์บอนอ้อยยิงมาหลอกก่อน ยังเห็นมาเราก้อนนลยแลกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยอเดี๋ยวฝนก็ยังหยิบหยิบมาอยู่นะทุกคนน้ำมันก็เป็นกลางทางทุกคนเลยฝนลิ่นน้ำบอออ่อเอ่อเป่าตันไปลง

ทุกคน,นข,อของมืองเราบ่ได้เลยบินบินขึ้นเดิงงั้นใช่ได้บ่เขามายิงทุกคนเอากระติบาการต่ออนาะทุกคนมาวันนี้ก็เดินทางกับที่พักนทุกคนเลยหุ่นยังคนตกทุกคน เต็มนแล้วก็นี่เข้าไปนี่ไปเอาการทุกคนเลยฝนตกปากกนอนมื่อเช้าไปหาลุยต่อทุกคนกนก่อนนะทุกคนตอนนี้ก็ตื่นมาเช้าๆแล้วก็ฝากันกินกาแฟกาแฟแล้วก็จะเดินทางเข้าป่าตออีกได้มื้อนี้กเอามาไปหาไหมูคือเก่าแล้วมื้อนี้กบ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่พอไปบ่อนนันต้นนันเห็นว่านี่เนาะ จานะมันต้องนอนยิวฮละมมอนนี่นะนอนอยู่ห้งมันแหละมอนี่ต้องขอเน่นอนแหละมอนี่เนาะบกของเนาะต้องขอละมันเอาละน้หอยมาเลยเห็นเลยนชนี้เห็นบ้าโอทาีเะเลยโอ้ยู่ในดกกูเลยเห็นก็ให้เห็นงานอย่าตีงูวันี้เนาะไ้มาชิ๊กทั้ เอ้าไปเอาเล่าบ้านนี้อันคือเก้าทุกคนในเมือนี้ก็ได้พันกองเอาเล่าบ้อนี้ทีมงานเราก็ไปลัดคือเก้ามือนี้กันเอ้ยเอ้ยเอ้ย

ああ。 Du kan ha det bra! How would I? ลงมาแล้วทุกคนเลยทีนงาน่ากับจกักปลายทรายเราเห็นเลย คมามาแล้วสองตัวแต่มันยังมูมันอีกหลายตัวก็ยังมาเห็นตู้นะ,ะ,ะตอนนี้ก็ท่า,าแล้วทุกคนไปหาทีมงานเหรอา,าทีมงานาานะมีผู้ท่านหรือบอหนุกคนนะ Ở đây cả nhà mà hình mà à, chứ đó con. Mà à, nhà món mà khóc chứ. Thì là, này, cả bên mà ăn nó có bằng mô hình. มาพอทีมงานแล้วก็มีท่านมาทุกคนเลยลงมามากับชุดเสียงวิวอ okay, ้อยไปเลยแล้วฮันแล้วเป็นน้ำทางลงคูคืนไม่ได้ไรขืนแล้วหรออยู่นี่มันเพราะอวไรพวกนี้โหงนี่หัวหน้าโดนดิไม่นเห็นเลยยังใช้น้ำทางพุ่นหัหน้าดอนนะขืนเพรานนะมันไล่ไปนี่นี่เหม็นนะไปพู่นี่ก็น้ำใบน้ำไปเฮาไปปุ่นชุดเสียงวิวอ้อยแล้วก็เสียงพลนั่นกับบลาบีบบลาบีบพุดโจยด้วยแรงไป Luôn mẹ lạo hủy, hạ bụng nơ hủy. Mai mẹ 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 mẹ

โอ้โอ้นะทุกคนตามมาก็ยังบ่ได้เห็นมานี่ ตอนนี้เอาก็จีึ้นหาทีมงานนะทุกคนนะโอ้ยโฮ้ยโฮ้ยนี่เสียงฮอนชุบเสียงทุกคนเฮ้ยวยเฮ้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 ย คือสีคือสีป้าเลยทคนเลยเ็สียงหอนชุด um ีいい่งโอ้ยขอแหบมาทุกคนเลยเว้เวยมาหอนเลยทุกคนเลยตัวนี้อะนี่ยังยังมาทึกแดงทึกแดงง่ายแบบไปไม่จักที ทีมงานมาฮะทุกคนเดี๋ยวมากกำลังท่านมากครบแต่ว่ามือหาเนึ้อเขากินข้าวกินน้ำที่ก่อนยังไปไม่ทุกคนเลยเพราะว่าหิวเข้าเลยฮะมากินข้าวแล้วก็สีมาแล้วน้ำหมูนะทุกคนโหนาดอนเห็นหมูเฮาเฮานี่ทุกคนเฮาฝ่าชุดต้นคนนี้ไม่ไหมอยู่เฮาเช้านี่ลูก ว่าผลมันตกตลอดได้ทุกคนหอยมันหอยมันอหไรหอยไหมเลยนะเอาเมื่อยเข้ากินน้ำก่อนอ๋ที่พักทุกคนแต่ว่ายังมาชองตัวเท่านเห็นแล้วก็ผ่านก้องไปตามมาๆก็ยังท่านมาแต่ว่าเอามาให้ดูกินท่ากินข้าวไปต่อทุกคนอ๋ตอนนี้ก็ผ่านก้องกับหอแล้วเป็นอะดรน้ำมานะน้ำมากับมื่เห็นไม้มีที่เชียงมณอนหาไม่เห็น ยัมาชงตูมท่านมาเนาะมาชงตูมท่านมาชาท่ำเลยยังกบตายคันมะนาวอ่อยูยูรลงินละมันไปเค์ละมิดละมันขาวท่ำมันเลยมันห้าไปห้าเมนเขาเจ้าไปละมันเอามาห้า่านั้นได้เอามาห้าแล้วมันรังแบบนี้โอ้ยไปม่พอะละหมูย่งไงจะคนกับไปเจอละอัตอนนี้กำลังนึงเขาป้าหมูเขาเขาับเต็มมวยมันนี่เนาะเตงละพักเชื่อมุดเยี่จุ้งเน

อักระตั้งตีมันดใส่ข้าโอ้ยมาิมาแต่ไม่พมายังทำหนาอยู่มากโอ้ิมข้านมาอพ่อขำพี่พ่อมัอนกุ๊กนันะมันลงทางจา ลงดนวจะอดเข่ายาวหนูอยู่อุดเข้าอยู่รถหุนย่ออยู่มันพุ่นอยู่เทงเอาพุ่นเอาบ้างแต่เยอะเข้าอยโว้ยทำารทำล้างทำรึไงน้ำใสน้ำหมูก็เลื้ยงส้ม บอลเหียวก็อ <ga> ย e ู่หันโลดบอลหน้าใสกอยู่หันเ้ยอนน้กินลี่ตอนนี้ม่จะเป็นลี่เลยนียปากล้าันนะเป็นะน้ำผด้บุดินะิ้นพร้อมเดียว เดี๋ยวากินเนาะไม่จะพงเนาะเปการกับได้การเดนเท้าเนี่กินกระบาดเนี่ยกระบาดแทรได้ก็ทำได้ลงเล็กกระบาดเนี่อมีคาติ่งเชียบโมตีบมามเชี่ยวเชียโอ้เชี่ยวเดยกูยิงเข้าบวกว่าอมในขีดจักเอาไปจับดูตาจานนอนนั่นแหละนองใาย่น่นะ đẹp tươi

โอ้โก wow. okay. yes. yes. okay. so ินัย่มาดะมอกระเช้อเ่าร้ามอสังเกียเพิ่กินพักมีมดทุ่งยังมาไงนงไงไมาโดนมึงนะใส่ไส่ฝ่าวิกินฝ่าไปนำมาจงนำมาจงนำมูดอกว่าจะเป็นไหมูกับปันน่ะนำครบมดมึงทังนำมาทังนำมูมากันท่านมาสามโต ไหลเหม็นไปเลยครับน้ำเม็นหมดเลยแหละมาตัวดีบัรตรย่นเหม็นกุโนะน่าหลับติต๊กไงเชื่อกันยไ่ก็ไ่ ไปเขาเสื่อนังเลยเจอไหมสักกว่าใครวะฮะโโนโคมันกระเช้านี่แหละเจ็บเ่อรู้เชิญมันมาเชิญนอยก็มักไปชิญลายก็มีมันได้บ่เด้อ

พ่อต่ครับเสียน้าวไดิครูข้างในได้ท้งคูทั้งเก่งครูข้างในนะครูชุกแล้วก็ยังเชื่อน้ำฝนเดียวเนี่ยนี่เล่นตุ้มได้ฮอนเลยบ้งเชิงไม้เลืงไม้บวงนะได้อบวงเด้อเชิงไม้เด้อบวงเด้ไม่ได้จำมาเด้อเลื่องนแล้วจะชดอยู่เด็๋แม่นชดเลยเชิงเลยอือโอ้ชดหมดเลยอ่านี่ครัติมันน้อยอยู่บวงนะ มานีมีอันเดียวไปจากเสื่องไว้สัมมาเข้ามาสองสี่หกตกไม่พลาดนกอีตัวหนึ่งนกน่าจะตายนำสองต